สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
กอล์ฟ เปลี่ยนสีผมใหม่ หล่อมาก เรียกว่าเป็นคู่พี่น้องที่หล่อละมุนจนสาวๆหลายคนต่างตกหลุมรักไปตามๆกันสำหรับหนุ่มกอล์ฟพี่ชายสุดหล่อของหนุ่มไมค์พิรัชต์ที่ก่อนหน้านี้หนุ่มกอล์ฟได้ออกมาโพสต์ข้อความเจ็บจี๊ดกระแทกใจหลังหนุ่มไมค์ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อเป็นผู้ปกครองร่วมกับสาวซาร่าแต่สาวซาร่านั้นได้ปฏิเสธจนกลายเป็นเรื่องราวมหากาพย์ดราม่ายาวนานระหว่างสาวซาร่าและหนุ่มไมค์แต่ท้ายที่สุดเรื่องราววุ่นๆก็กลับมาดีขึ้นอีกครั้งเมื่อสาวซาร่าได้เดินทางพาน้องแม็กซ์เวลล์มาพบกับหนุ่มไมค์เพื่อให้พ่อลูกได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างเต็มที่ ซึ่งงานนี้หนุ่มไมค์ก็แสดงอาการดีใจสุดๆไปเลยและแน่นอนว่าถ้าพูดถึงหนุ่มกอล์ฟนั้นก็ไม่แพ้น้องชายเลย ซึ่งเจ้าตัวมีสไตล์การแต่งตัวสุดแนวทั้งเสื้อผ้าหน้าผม หนุ่มกอล์ฟก็แต่งได้จัดหนักจัดเต็มตลอด แถมแต่ละลุคก็ทำเอาสาวๆเข้ามากรี๊ดกราดในความหล่ออีกด้วย เป็นคู่พี่น้องที่ต้องบอกเลยว่าใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมากจริงๆ ซึ่งล่าสุดหนุ่มกอล์ฟได้ออกมาเผยภาพตัวเองในลุคย้อมผมสีเขียวสุดจี๊ดจ๊าดแสบตามาแต่ไกล ซึ่งสีผมนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่หล่อจริงทำออกมาแล้วอาจจะไม่รอด แต่สำหรับหนุ่มกอล์ฟนั้น กลับทำออกมาได้หล่อสุดๆไปเลยล่ะค่ะ แถมเจ้าตัวยังได้ลงแคปชั่นว่า time for change ซึ่งงานนี้ทำเอาเพื่อนๆและแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กับลุคนี้ของหนุ่มกอล์ฟกันเพียบ คนหล่อไม่ว่าจะทำลุคไหนแต่งตัวแบบไหน ก็ดูหล่อไปหมดเลยล่ะค่ะ